ครับแจ้งท่านผู้ชมต่อเนื่องไปเลยก็แล้วกัน มีความคืบหน้าแล้วในส่วนของโครงการ e-refund น้องไบรท์
ค่ะ
ตกลงเมื่อวานนี้คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง e-refund เนี่ยมันเป็นโครงการรอง Digital Wallet ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งสำหรับการรองรับคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไป
ค่ะ
ก็คือมีรายได้ต่อเดือนเฉลี่ยแล้วเกินกว่า เจ็ดหมื่น
มีเงินฝากในบัญชีเกินกว่า ห้าแสน
กลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ได้สิทธิ์ Digital Wallet
ค่ะ
ก็สามารถมาใช้สิทธิ์ e-refund คล้ายๆกับช้อปดีมีคืน
ค่ะ
ต่างกันตรงที่ว่ามันมีเรื่องใบเสร็จท่านผู้ชมและจำนวนเงินช้อปดีมีคืนก่อนหน้าครั้งหลังสุดของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเป็นกรณี สามหมื่น ใบเสร็จปกติ
แล้วก็อีกหมื่นหนึ่งเป็นใบเสร็จแบบ e-tax
ถูกไหมแต่กรณี
ใช่ค่ะ
e-refund เนี่ยจะต้องเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลย
เท่านั้นเลยในมูลค่า ห้าหมื่น บาทที่เราซื้อของ
ให้มากกว่าคือ ห้าหมื่น
ค่ะ
แล้วก็ไปหักลดหย่อนภาษีในปีภาษีหน้านี่แหละท่านผู้ชม
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าท่านผู้ชมมีฐานภาษีที่เสียอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าใช้หมด ห้าหมื่น เต็มแม็กก็จะได้คืน
หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ถ้าได้ฐานภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อย่างนี้เป็นต้น
คิดง่ายๆแบบนั้นแต่จะไปลดหย่อนภาษีในปีโน้นเลยคงนึกออกแล้วจะต้องใช้ใบเสร็จที่เรียกว่า e-tax ทั้งหมดถูกไหม
ใช่ค่ะ คือต้องขอเป็นแบบใบกำกับอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
คุณจุลพันธ์เมื่อวานนี้บอกว่าคาดว่าเบื้องต้นจะเริ่มโครงการได้หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้และจะไปช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของกลุ่มคนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือคนที่ไม่ต้องเสียภาษีหมายถึงรายได้ไม่ถึงท่านก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ค่ะ คือท่านจะไม่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้อ่ะ
แต่ท่านที่ถึงเกณฑ์ภาษีท่านก็ได้ประโยชน์ตั้งเป้าก็คือกลุ่มบนสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเสียภาษีที่อาจจะไม่ได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ก็ให้มาเข้าร่วมโครงการ e-refund เอาค่าใช้จ่าย ห้าหมื่น บาทมาลดหย่อนภาษีตามเกณฑ์ฐานภาษีของท่านนะคะ
เมื่อวานนี้ได้ข่าวท่านปลัดกระทรวงการคลังส่งสัญญาณคล้ายๆกับว่าอาจจะสัก สี่สิบห้า วันนะ
ท่านบอกแล้วค่ะว่าน่าจะเริ่มวันที่หนึ่งมกราแล้วคาดว่าน่าจะไปสิ้นสุดวันที่สิบห้ากุมภาก็เท่ากับว่าประชาชนจะมีระยะเวลาในการใช้จ่ายได้ประมาณ
อืม
สี่สิบห้า วันนะคะ
อ้าวนั่นท่านผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามดูกันต่อไปถึงแม้หลายท่านภาคเอกชนบางส่วนเอามาใช้ปีนี้เลยไหม
อันนี้เดือนธันวาเลย
ไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ
หรือยังไงขณะเดียวกันท่านผู้ชม